DJI Store Thailand ครับ อีกคลิปครับสำหรับวันนี้กับ กระเป๋าเป้ใส่ Phantom นะฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างพรีเมียมนะฮะสำหรับกระเป๋า Lowepro นะฮะตัวนี้เป็นเขาเรียกชื่อว่า DroneGuard BP สี่ห้าศูนย์ AW นะฮะก็ เนี่ยฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ รอบอกได้เลยสวยงามนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อเป็นดีไซน์นะฮะเหมือนพริซึมแล้วก็ แข็งนะฮะ มีซิปด้านบนนะครับมีซิปด้านข้างนี่นะครับ สามารถใส่ของได้นี่ นี่นะฮะสามารถที่จะใส่ เอกสารใส่อุปกรณ์ได้ด้านนี้ก็เหมือนกันฮะมีที่ร้อยพวงกุญแจ ใส่เอกสารได้ แล้วก็ด้านหน้าด้านบนนี่นี่ ใส่ได้เยอะมากนะ คือด้านหน้า สวยมากมีโลโก้ Lowepro นะฮะ และที่สำคัญ ด้านล่าง ตัวนี้ก็สำหรับกับ คนที่ขาลุยเลย นี่ เปียกฝนนะฝนใช่ไหมฮะไม่ต้องกลัวครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามว่ากระเป๋ากันน้ำไหมกันอะไรไหม ไม่รู้อะ แต่เนี้ยกันฝน นี่ ใส่ให้ดูครับ นี่คุณสมบัติของมัน เอ่อกระเป๋าเขาดังมาจากเอ่อกระเป๋ากล้องนะฮะเป็นแบรนด์ของอเมริกา นะครับก็จะถูกฮิต เอ่อเอามาใช้แล้วก็สะพายได้เลยนะฮะอันนี้คือเป็นเอ่อ rain cover นะครับ เก็บ ก็ไม่ต้องกลัวหายเพราะว่ามันจะมีตัว เอ่อ elastic ร้อยอยู่ นะฮะไม่ให้หลุดหายก็เก็บสามารถที่ช่องต่างๆเขาจะมีบอกเลยตรงนี้ไว้ทำอะไรนะฮะ นี่มาดูด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะเป็นเป้นะครับมีตัวรัดเอวมีตัวรัดหน้าอกนะฮะแล้วที่เห็นเนี่ย เป็นเส้นๆคือป้องกันการปวดหลังก็คือมีตัว ฟองน้ำเป็นยางนะฮะแข็งๆก็จะช่วยได้เรามาดูข้างในกันดีกว่าเอ๊ข้างใน เป็นอย่างนี้ฮะ ให้ดูกันชัด ก็จะมีเขาเรียกว่าที่ใส่ อุปกรณ์ ซึ่งสามารถที่จะแกะออกได้นะครับแบบนี้ นะครับ นี่ครับ ทุกอย่างข้างในเนี้ยจะถูกแกะออกมาดีไซน์ใหม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปใหม่ปึ๊บ ให้เป็นในรูปของแนว Drone นะฮะว่าสามารถที่จะใส่รูปเอ่อ Phantom ใส่อะไรได้ด้านในของตัว กระเป๋าเนี่ยมันก็จะมีช่องเล็กๆใส่ แบตเตอรี่นะฮะก็จะถูกแบบออกแบบมาให้ให้ใช้งานกับ Drone โดยเฉพาะนะฮะแต่ก็ยังสามารถที่จะ adapt ไปใช้อย่างอื่นได้เพราะว่า partition พวกนี้ ในข้างในเนี่ยมันสามารถที่จะถอดออกไปใช้งานอย่างอื่นได้หรือว่าใส่สัมภาระอย่างอื่นได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า เวลามันใส่กับ Phantom สี่เป็นยังไง นี่ ผมจะเอา Phantom สี่ใส่เข้าไป นะฮะเราสามารถดีไซน์เข้าไปได้เลยว่าจะอยู่ด้านบนด้านล่างด้านข้างด้านอะไรก็แล้วแต่ ให้มัน protect ได้นะฮะ กระเป๋า ใบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ถือว่าใหญ่มากนะฮะอ่าง่ายๆผมแค่ใส่ Phantom สี่กับ รีโมทคอนโทรลนะฮะแล้วก็ตัวรีโมทของตัวเครื่องก็ใส่เข้าไปเลยแล้วตอนนี้ก็ใส่สามารถใส่ได้อีกสามก้อนคือที่ช่องแต่ถ้าเกิดคุณ ถ้าสามารถที่จะมี partition เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกก็สามารถที่จะเอามาใส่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  ดีไซน์ต่างๆทำได้แล้วก็ป้องกัน การสะเทือนนะฮะ มีพลาสติกรัดตรงนี้อีกก็จริงๆแล้วเนี่ยบางคนลูกค้าก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยมัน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 ป้องกันมากแค่ไหนเวลาผมไปต่างประเทศหรือออกต่างจังหวัดหรือออกทริปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้กระเป๋าใบนี้มันค่อนข้างที่จะครอบคลุมเพราะอะไร ไอ้ตัว ตัว Drone เนี่ย มันเตี้ยกว่ากระเป๋าเยอะมากนะฮะเพราะว่าคุณ backpack ใส่ข้างหลังเนี่ยตัวกระเป๋าไอ้กล่องเนี้ยมันจะมาถูก ค้ำอยู่ในหลังก่อน Drone คุณจะไม่เป็นไรเลยนะฮะแล้วก็ด้านใน มีช่องใส่อยู่ด้านบนนี่อีก อ่ามันจะเขียนไว้เลยว่าใส่ iPad นะฮะแล้วก็ ฝานี่ ใส่อุปกรณ์ได้อีกแล้วก็ใบพงใบพัดอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะฮะกระเป๋าก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะท่องเที่ยวหรือเอ่อ มีอะไรที่มันแปลกๆไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะฮะกับกระเป๋า Lowepro ในนี้นะฮะในรุ่น DroneGuard BP สี่ห้าศูนย์ AW ตัวนี้ตอบโจทย์นะฮะราคาดีกว่าเรามาพูดถึงราคา แปดพันสี่ร้อย บาทนะฮะสำหรับรุ่นนี้แล้วที่สำคัญสินค้าของ Lowepro ทุกรุ่นจาก DJI Store Thailand นะฮะสินค้าการันตีนะฮะหรือว่าประกันตลอดอายุการใช้งานเสียหรือว่าซิปแตกอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนใบใหม่นะฮะในกรณีที่คุณใช้ไปแล้วหลายๆ ปีมีรุ่นใหม่โอเคถ้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาฮะ DJI Store Thailand ฮะ DJI Store Premium and Reseller Shop แห่งเดียวและแห่งแรกในประเทศไทยนะครับโอเคในวันนี้ก็ขอตัวก่อนฮะเดี๋ยวเรามา เปรียบเทียบกันดีกว่าว่าสำหรับ Lowepro กับ DJI Backpack จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะไปแล้วครับ